ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 1,099,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 999,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ใครกำลังมองหารถตู้ครอบครัว 7 ที่นั่งในแบบรถตู้ VIP แล้วอยากได้ปีที่ใหม่แล้วก็ไมล์ที่น้อย แล้ววันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะ ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 HYUNDAI GRAND STAREX ตัวท็อปดีเซล 2.5 VIP ไมล์ 40,000 ใครกำลังมองหารถตู้ครอบครัวแบบ VIP นะฮะรถตู้ 7 ที่นั่งนะฮะเราไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยฮะวันนี้เป็นตัวท็อปสุดรุ่น VIP แล้วก็เป็นหน้าใหม่ Big Minor Change และกระจังหน้าใหม่ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ H1 นะครับคล้ายๆแต่ไม่ใช่หรูกว่านั้นเยอะนี่คือ HYUNDAI GRAND STAREX 2.5 VIP ตัวท็อปไมล์แท้ 40,000 กิโลเมตร ราคาออกห้างป้ายแดงรุ่นนี้นะฮะ 2,399,000 บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้รถตู้แบบ VIP นะฮะ เพราะถ้าเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดอย่าง Toyota Alphard หรือ Vellfire เนี่ยโอ้โห 4 ล้านกว่าทั้งนั้นเลย แต่ตัวนี้เรียกว่าถูกกันกว่ากันนี่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ วันนี้ได้รถบ้านมือเดียวนะฮะ แต่ว่าเขาซื้อในนามบริษัท เพราะว่ามีธุรกิจส่วนตัว แต่จริงๆใช้งานทั่วไปนะครับ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ปีผลิต 2018 แท้ๆเลยนะฮะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ นี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะครับ เรารีบเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อน เชื่อว่ามีใครหลายคนกำลังตามหาเจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนมาดูพร้อมกันเลย ด้านหน้ามีกล้องด้วยนะครับ กระจังหน้าใหญ่สวยเท่เลยนะฮะ โครเมียม 5 ชั้นนะครับ สวยมากนะครับ ดูแข็งแรงดูดุดันบึกบึนนะครับ ไฟหน้านะฮะได้โปรเจคเตอร์โคมไฟยังใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งยังสวยใสใช้ได้ นะฮะอันนี้ตอนล้างรถมีรองน้ำหน่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรตากแดดสัก2วันเดี๋ยวก็หายนะโคมไฟยังสวยดูดีนะฮะมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับฝากระโปรงนะฮะขี้นกเยอะสะเก็ดหินเยอะ นะฮะดูแล้วชิ้นนี้ตอนแรกว่าจะขัดแต่ดูแล้วไม่ไหวเพราะว่าขี้นกดูแล้วเด่นเหลือเกินอ่ะชิ้นนี้เราจำเป็นต้องเก็บสีให้ท่านนะแต่ให้ดูกันก่อนว่าที่ต้องเก็บเพราะว่ามันมีขี้นกเยอะจริงๆนะฮะก็จะเก็บให้ท่านทั้งบานเลยนะเป็นสีดำมุกนะฮะส่วนกันชนเจ้าของเดิมเก็บมาให้เราแล้วดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้ นะฮะคงไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มสำหรับกันชนเรียบร้อยดีโอเคใช้ได้นะครับแถบขวาสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยภาพรวมดูสวยใช้ได้นะครับสะเก็ดเบาๆดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมาย นะอ๋อไม่ใช่สะเก็ดขอโทษ ฝุ่นนิดหน่อยอ้าวที่เหลือโอเคแถบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะอย่างมากก็ขัดไปขัดไปเคาะไปยังบางใช้ได้ นะฮะ แล้วก็ตัวกาบล่างก็สีเดียวกับตัวรถนะฮะก็สวยใช้ได้นะฮะฟิล์มกันศาสตร์เจ้าของเดิมให้มาแล้วเรียบร้อย กระจกข้างสีสันเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวให้มีกล้องรอบคัน360องศาให้นะฮะล้อกันต่อนะฮะ Grand Starex จะได้แม็กลายนี้เลยเป็นแม็กสีเทาสี hyper สวยมากนะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone Ecopia HL001 นะครับเบอร์ยาง 23560 R17 ปียางก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะฮะปลายปี 2023 นี่เองดอกยังสวยมากครับดอกยังลึกยังเต็มยังนิ่มนะฮะได้อีก3หรือ4ปีก็ยังได้สบายๆนะดอกสวยมากเนียนกริบเลยนะฮะได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะฮะ เยี่ยมเลยแม็กสวยมากนะครับแม็กสมบูรณ์เลยไม่มีถลอกอะไรนะฮะยาง Bridgestone ปี 23 ปลายปีนะครับดอกเต็มๆโอ้โหดอกสวยมากดอกนี่ยังคมยังลึกยังนิ่มนะใช้กันได้อีกยาวๆซุ้มล้อเดิมๆนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรุ่นนี้จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะฮะสำหรับ Grand Starex VIP ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเรามาดูโครงสร้างกันก่อนดีกว่าซอกด้านในนะเม็ดอาร์คสวยงาม นะครับด้านบนก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบจริงๆรุ่นนี้เราแทบจะไม่ต้องดึงเลยนะมันเห็นเม็ดอาร์คอยู่แล้วเพราะมันมีเม็ดอาร์คทั้งบนทั้งล่างนะฮะก็เดิมหมดนะฮะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะอะไรประตูหน้าขวาเปิดมาแล้วเสากลางขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบด้านล่างสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผิวด้านในแห้งสนิทเดิมหมดนะฮะเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา มและอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยจ้าซอกในก็เดิมหมดนะฮะมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะก็มีสปอยเลอร์ให้ในตัวเท่ๆพร้อมไฟเบรกนะครับ แล้วก็กระจกเดิมของฮุนไดนะฮะ ไฟท้ายซ้ายสวยสมบูรณ์ฝากระโปรงท้ายสีสันสวยเรียบร้อยนี่ตัว Grand Starex แท้ VIP ตัวท็อปไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนสีสันก็เรียบร้อยครับมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก4จุดนะฮะด้านหลังมีนิดหน่อยนะฮะแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่เป็นสาระอะไรปล่อยตามธรรมชาติไปไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ นะนิดหน่อยนิดหน่อยฝั่งนี้โอเคฝั่งซ้ายสวยใช้ได้นะครับ ล้อไหลนึกก่อนน่าจะแขวนเหมือนรถกระบะนะฮะมุดกันหน่อยแล้วกัน ล้อไหลยังอยู่ดีไหมยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่างโช้คเชิร์กเอาล้อสวยเดิมไม่มีน้ำท่วมแน่นอนฝาท้ายรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะ เปิดปิดด้วยมือเท่านั้น <laughs> แต่ก็เปิดไม่ยากเปิดมาแล้วตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมครับฝาท้ายน็อตไม่ถอดนะครับไม่ขยับ ตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะฝาท้ายเดิมหมดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแถบนี้ก็สวยนะครับสวยเช่นกันนะสีสันสวยเนียนเรียบร้อยเลยสรุปแล้วคันนี้มีแค่ฝากระโปรงหน้าบานเดียวที่จะเก็บสีให้ที่เหลือตามนี้เลย เคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยไฟเลี้ยวมีให้กล้องรอบคันมีให้นะฮะฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาแล้วเรียบร้อยล้อหลังก็ดิสเบรกนะฮะ แม็กก็สวยนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางบริดสโตนปลายปี23ทั้ง4เส้นโอ้โหดอกสวยมาก คุ้มจริงๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อก็เดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อสุดท้ายก็สวยหมดเลยถือว่าขับเก่งมากไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรทั้งนั้นนะครับยางบริดสโตนปี23โอ้โหดอกเต็มๆพี่น้อง ดอกสวยมากดอกยังลึกยังเต็มใช้กันยาวๆซุ้มล้อก็เดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันก่อนเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับด้านบนก็เม็ดอาร์คทั้งบนทั้งล่างอยู่ครบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยนะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะครับเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบแผ่นเพลทรุ่นนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับฮุนไดอินโดนีเซียนะฮะ ปีเดี๋ยวก่อน ดูก่อนเลขเครื่องก่อน D4CB นะครับ J570256 นะฮะแล้วก็เลขตัวถัง MHX WF ลงท้ายด้วย JJ316344 เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาอึ๊บเหนียวมาก เม็ดอาร์คอยู่คร บตลอดทั้งแนวซอกในเดิมหมดเลยนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร ภาษีต่อยัง ภาษีหมดเมื่อไหร่ครับเนี่ย68 สิงหา อ้าวเดือนหน้าเอาต่อให้ก็ได้นะแถมให้ท่านผู้ชมนะฮะกระจกน่าจะอยู่ฝั่งโน้นโลโก้ฮุนไดนี่กระจกเดิมโรงงานนะฮะอ้าวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรนะครับเกียร์ออโต้ 5 สปีด 175 แรงม้านะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 11 โลลิตรนะฮะเพราะน้ำหนักตัวเขาเยอะก็ประมาณนี้ถือว่าประหยัดใช้ได้แล้วล่ะไมล์แท้ 40,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ โครงสร้างเดิมหมดนะฝั่งขวาน็อตเดิมซอกในแห้งนะฮะแก้มน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับ นะฮะซับในเดิมหมดนะฮะอาจจะดูยากนิดแนวรถดำๆเนี่ย <laughs> นะแต่เดิมหมดดูแต้มสีหัวน็อตเอาแล้วกันแต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะฮะคานมีพลาสติกบัง ดูยังไงล่ะ ไม่รู้จะดูยังไงเอาดูแก้มไปก่อนนะแก้มน็อตเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสติกเกอร์มอก.สวยงามเรียบเนียนแบตเตอรี่ถ้าเกิน6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยเฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนี่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อพฤษภานี่เองเนี่ยปี68ไปตามนี้ได้เลยนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาเดือนเดียวนะครับ ซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่ขยับ ฝาหน้ามีถอดเก็บสีนะครับนิดหน่อยแต่ด้านใต้เดิมด้านใต้นี่แห้งไม่ได้ยุ่งอะไรด้านใต้ยังสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ฝาโปร่งน็อตมีถอดเก็บสีนิดหน่อยนะครับโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับยังค่อนข้างเดิมค่อนข้างใสมากไมล์แค่ 40,000 เดี๋ยวไปดูด้านในกันดูซิจะต่างไงกับ H1 ไหมอย่างแรกนะครับเบาะคนขับจะปรับด้วยมือนะครับเบาะหนังแท้สีครีมนะครับลายนี้สวยมากสภาพเนียนกริบฮะเพราะว่าไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะครับแผงประตูเดี๋ยวข้างล่างรู้สึกมีช่องเก็บอุปกรณ์มาซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะนี่มีแม่แรงอยู่ตรงนี้ให้นะฮะนี่ แผงประตูสวยมากครับพลาสติกสีดำผสมลายไม้ผสมหนังสีครีมแล้วก็พลาสติกสีน้ำตาลสวยมาก เจ้าของเดิมมีติดตั้งม่านเพิ่มมาให้เราแล้วขอบคุณมากอันนี้ไม่ใช่สเปคโรงงานนะอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มนะขอบคุณมากนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างขึ้นลงง่ายสะดวกสบายมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนี่แล้วมาดูความ VIP ของเขาสิครับเบาะแถว2ให้มาตัวใหญ่แบบนั่งแบบไม่ต้องเบียดกันเลยนะฮะเป็นแบบกัปตันซีทนะฮะเป็นรถแบบสไตล์ผู้บริหารด้วยนะฮะเดี๋ยวปีนขึ้นไปให้ขึ้นลงไม่ยากนะครับนี่คอนโซลด้านหน้าเท่มากเลยนะฮะนี่ Grand Starex ของแท้นี่มีคอนโซลเคาน์เตอร์บาร์เป็นลายไม้ผสมพลาสติกสีครีมนะฮะมีเก๊กช่องเก็บของรีโมทเจ้าของเดิมยังให้มาแถมไปเลยนะครับอันนี้อะไรนี่มีช่องสำหรับยกหน้าจอทีวีขึ้นมาได้ด้วยใช่ไหมวะเดี๋ยวดูกัน นี่เท่ เท่มาก สุดยอด นี่สมกับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะฮะมีหน้าจอของแท้ จากฮุนไดให้มาด้วยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีในห้องโดยสารได้ด้วยมี USB มาให้ 2 ช่องกับ Power Outlet อีก1นะฮะแล้วก็นี่ช่องเก็บของทั่วไปแล้วก็เครื่องเสียงของ Pioneer เดิมๆโรงงานนะครับเก๊ซ้ายเก๊ขวาสวยมาก นะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะลายมงลายไม้สวยเลยนะฮะเนียนใสไร้ริ้วรอยด้านบนปรับความแรงแอร์ได้ปรับอุณหภูมิปรับทิศทางได้หมดเลยแล้วก็มีไฟห้องโดยสารด้านบนมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลยนะฮะและที่ชอบคือเจ้าของเดิมติดตั้งตัวม่าน มาให้เราแล้วรอบคันนี่เราเลือกใช้สีน้ำตาลสวยเลยเข้ากับตัวรถมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัวเบาะกันบ้างตัวเบาะนี้ก็จะปรับที่เท้าที่พักขาได้ด้วยนะฮะนี่แบบนี้ นี่ first class สุดยอดเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยนะฮะนี่มีที่วางขาอย่างนี้ด้วยแล้วก็เอนได้ด้วยนะฮะเอนแบบนี้ นี่เบาะไฟฟ้าสุดยอดแล้วหัวหมอนเป็นแบบมิกกี้เมาส์ด้วยนี่โอ้โห สบายเลยนะฮะหลับสบายเดินทางไกลนอนพักผ่อนได้เต็มที่เลยนะฮะส่วนวิธีเดินหน้าถอยหลังต้องใช้มือนะฮะก็จะคล้ายๆเอาผ่าน ไฟฟ้าเฉพาะตัวที่เอนกับที่พักขาแต่ว่าถ้าเดินหน้าถอยหลังต้องเลื่อนเอานะฮะ ก็ถ้าเราอยากจะให้ด้านหลังนั่งสบายเราก็เผื่อแผ่เขานิดหนึ่งก็ขึ้นมาหน่อยประมาณนี้ เดินเข้าเดินออกง่ายนะครับ ทะลุไปอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย นะครับซึ่งก็พับเก็บได้ด้วยแบบนี้ นะเดินเข้าเดินออกง่ายครับ เหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะหรือว่าผู้สูงอายุขึ้นลงง่ายเลยแถวหลังนี่นั่งได้3นะฮะ ตรงกลางจะแคบนิดนึงแต่ถ้านั่งเต็มๆก็นั่งซ้ายขวา นะถ้า6คนเนี่ยกำลังดี7คนก็เผื่อแผ่กันนิดนึงด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างให้มีแอร์เพดานครบที่ชอบที่สุดคือมีม่านให้รอบคันอันนี้ เยี่ยมไปเลยนะโอ้มีพรม 5D ให้ด้วยนะครับคันนี้เจ้าของเดิมนี่แต่งมาเราเสร็จสรรพวัสดุภายในสวยมากครับ เบาะเบอะนี่สวยเลยเป็นของเดิมหนังเดิมเนื้อเดิมจากโรงงานหมดทุกชิ้นเลยนะฮะตรงกลางมีที่เท้าแขน แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็แผงพลาสติกสวยมากอะ สวยจริงๆอะสวยเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครมานั่งแถวหลังเลยนะครับเนียนกริบเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันไปแผงท้ายนะครับเป็นพลาสติกสีน้ำตาลบานใหญ่ซึ่งสวยมากไม่มีริ้วรอยอะไรดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรมากมายมีม่านให้รอบคันเรียบร้อยนะครับตัวเบาะแถว3ของเดิมโรงงานสวยมาก สภาพนี้คือไม่ได้ขนกระเป๋าอะไรเลยเพราะปกติถ้าขนกระเป๋าเนี่ยเบาะมันจะมีรอยบ้างแต่คันนี้คือเนียนกริบเนียนจริงๆด้านหลังเป็นอะไรกระปุก น้ำสำหรับฉีดกระจกนะฮะ ก็มาซ่อนอยู่ตรงนี้โอเคตัวเบาะแถวหลังนะฮะก็จะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับถ้าเราอยากจะวางของเยอะหน่อยก็ดันขึ้นไปอย่างนี้ปั๊บ อ่ะ ถ้าเรานั่งกันสี่คนที่เราจะเก็บของกันแบบได้เต็มที่เลยนะฮะ แล้วถ้าเรายังไม่จุใจเนี่ยเราสามารถยกไอ้ตัวที่นั่งขึ้นมาได้อีกด้วยเนี่ย นี่ยกที่นั่งขึ้นมาแบบนี้นะแล้วเราก็ดันไปสุดงี้โอ้โหเก็บของกันให้เต็มที่เลยนะฮะถ้าเรานั่งกันแค่4คนนี่ VIP มากๆเลยนะครับอยากให้ดูงานพลาสติกจริงๆเพราะมันสวยจริงๆนะฮะปกติพวกรถตู้แบบครอบครัวเนี่ยถ้ามีขนของเข้าขนของออกปกติรอยจะเยอะกว่านี้นะครับแต่คันนี้นี่รอยนี่แทบไม่มีเลยนะฮะเนียนกริบเลยฝั่งซ้ายนะฮะเบาะนะครับแถวกลางสวยมากนะฮะเป็นแบบกัปตันซีท VIP มากๆนั่งแบบสบายๆไม่ต้องเบียดกันเดินหน้าถอยหลังได้นะมีไฟส่องสว่างที่ขอบประตูให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เช่นกันนี่นี่นี่นะฮะปรับแบบนี้แล้วก็เอนแบบนี้นี่สุดยอดนะฮะมีมือจับช่วยขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยแถวหน้านั่งได้อีก2นะฮะตรงนี้ก็สำหรับเด็กนั่งก็ได้นะมีเข็มขัดนิรภัยให้นะหรือว่าจะถ้าจะเด็กไม่นั่งก็พับลงมาอย่างนี้ไว้สำหรับวางแก้วน้ำวางของได้นะครับตัวเบาะสวยทุกตัวเลยฮะเนียนกริบเลยแผงประตูสวยทุกบานเนียนใสไร้ริ้วรอยฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยมากแล้วก็มีม่านให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจรุ่นนี้ยังเป็นแบบเสียบนะฮะ กุญแจสำรองมีให้ดอกหนึ่งนะครับขึ้นลงง่ายมีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับ ก็รถสูงๆแบบนี้ปีนกันนิดหน่อยนิดหน่อยสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับไมล์แท้แน่นอน 42,000 โลโอ้โหน้อยสุดๆสำหรับสายรถตู้ต้องบอกว่าน้อยมากนะครับปกติรถตู้แนวนี้วิ่งกันเป็นแสนอยู่แล้ว ขออนุญาตปิดประตูก่อน นะครับปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ต่อมาขออนุญาตเปิดแอร์แอร์จะคล้ายๆ H1 นะครับแอร์นี่น่าจะไม่ต่างกัน คือเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้8ระดับ นะฮะแล้วก็ทิศทางก็ดิจิตอลเนาะแอร์ออโต้มีเหมือนกันอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอันนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็แอร์หลัง มีเหมือนกันมีปุ่มปรับระดับแอร์หลังให้นะฮะโอเคแอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้ากันก่อนเอ้ยเดี๋ยวขอโทษ รู้สึกตัวนี้ที่เพิ่มมาน่าจะเป็นตัวแอร์ที่เบาะคนขับ นะฮะปล่อยแอร์ออกมาได้จากใต้เบาะคนขับใช่ไหม ใช่โอเคปล่อยลมออกมาได้นะให้คนของท่านไม่ร้อนคอนโซลด้านหน้าจะเป็นวัสดุนุ่มๆนะครับเป็นหนัง แบบ soft touch สีเทาตรงนี้ไว้วางของเนาะสวยมากเนียนกริบเลยถุงลมด้านหน้า2ใบนะ ที่เบาะคนขับ เบาะข้างอีก2เป็น4นะฮะ ถุงลมเท่าที่ผมเห็น4ลูกนะครับ4ใบนะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอวิทยุเป็นของเดิมโรงงานตามสเปคนะครับเล่น DVD ได้เป็นระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยมีแผนที่นำทางแบบ Navigator ให้ นะครับ ของโรงงานให้มาแบบนี้เลย นะครับนี่ง่ายสะดวกสบาย ตึดตัดตึดตัดนู่นนี่นั่นนี่หน้าจอใหญ่สดใสสวยงามเป็นแบบ3มิติด้วยนี่ลื่นด้วยนะฮะนี่ไม่ธรรมดา กล้องกันดีกว่ากล้องนี่กดตรงนี้ กดตรงนี้ปั๊บก็จะเป็นกล้อง จำลองภาพเสมือนจริง360องศา มีกล้องหน้า นะกล้องหลัง กล้องซ้ายขวา กล้องหลังซ้ายหลังขวาเยอะแยะรอบคันเนี่ยกล้องซ้ายกล้องขวาโอ้ยครบนะฮะฟังก์ชันนี่จัดเต็มเลยนะเรียกว่าตัวช่วยในการขับขี่เยอะมากนะครับระบบความบันเทิงอื่นๆก็ครบครันแน่นอนนะมีเชื่อมต่อมือถือได้ USB HDMI นะฮะ Bluetooth iPod นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายโอ้ต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะฮะสุดยอด Smart View เป็นไงเดี๋ยวขอดูอ๋อก็คืออันนี้แหละโอเคด้านล่างนะฮะ USB ให้มาเยอะมาก HDMI ก็ให้มานะอันนี้อะไรช่อง ที่เขี่ยบุหรี่นะ แล้วก็เกียร์ยังเหมือนกันนะตัวเดียวกับ H1 นะครับออโต้5 speed มี Manual Mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับแบบนี้แล้วก็ด้านล่างนะจะเป็นที่วางแก้วน้ำแบบนี้แต่ว่าอาจจะต้องถอยเบาะไปหน่อยถ้าจะใช้นะฮะไม่รู้ถอยได้ <laughs> ถอยไม่ได้แล้วนะฮะข้างหลังเป็นเคาน์เตอร์นะฮะใช้จริงไม่ได้ มีที่ power outlet อีกรูหนึ่งตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยนะฮะสวยมาก นะครับ พวงมาลัยนี่จะเป็น multi มี cruise control ด้วยนะฮะพวงมาลัยมี cruise control รับสายโทรศัพท์ multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโลโก้สวยมาก เนียนกริปพวงมาลัยเนียนใสเลยนะฮะเป็นหนังสีเทาสวยมาก นะครับแล้วก็รู้สึกรุ่นนี้จะปรับได้แค่2ทิศทางนะ ลงขึ้นลงขึ้นจบแค่นั้นนะครับเพราะว่ารถตู้ระยะคนขับมันจะน้อยนะ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับบานหนึ่งนะฮะ central lock ก็ใช้ได้เนาะกระจกข้างปรับไฟฟ้า นะฮะ แต่แล้วก็พับไฟฟ้านะฮะนี่แบบนี้พาม กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งนะครับด้านหลังก็มีนะครบทุกตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เพดานพลาสติกยังไม่แกะนะฮะนี่สไตล์แบบผู้ชายขับแน่นอนมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างให้ นะฮะสองฝั่งเลยนะครับนี่พลาสติกยังไม่แกะนะครับสไตล์นี้น่าจะขับผู้ชายขับคนเดียวนะฮะเพดานสวยมาก เนียนใสไร้ริ้วรอยเนียนกริบเป็นรถตู้ที่สภาพแบบว่าเหลือเชื่อมาก ปกติรถตู้แบบนี้สภาพถ้าจะแบบว่าใช้กันสมบุกสมบันก็ไม่แปลกเพราะว่าเป็นแนวท่องเที่ยวแนววิ่งทางไกลแต่คันนี้ต้องบอกว่าซื้อมาจอดซะเยอะนะสภาพเลยแบบกริบมากนะเจ้าของเดิมทำอะไรไปฮะเนี่ยเมื่อปี66ปลายปี ไมล์39,000ตอนนั้นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วนะฮะของ Total Energy จะถึงอีกที 50,000 โล ถ่ายของข้างนอกนะครับเก๊ะบนล่างบนไม่มีอะไร ล่างเป็นที่อยู่ของสารพัดคู่มือนะครับแฟ้มเฟิร์มมีให้ครบนะฮะ คู่มือยังไม่แกะจากซองเลยพี่น้องเอ้ยคู่มือหน้าจอนี่นะฮะแล้วก็คู่มือใช้งานทั่วไปก็ยังมีให้ครบนี่ Grand Starex นะฮะ แล้วก็สมุด เข้าศูนย์ เช็คระยะนุ่นมีคู่มือประตูสไลด์ด้วย ทำไมต้องมีคู่มือวะแค่ประตูสไลด์สมุด service นะฮะมีให้เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นรถบ้านนี่แหละแต่ซื้อในนามบริษัทนะฮะเพราะว่ามีธุรกิจส่วนตัว คันนี้ออกรถกันยายนนะฮะ2018นะครับ28 กันยา 2561 ก็คือ 2018 นั่นแหละเลขตัวถัง MHX ลงท้ายด้วย JJ 316344 เครื่องยนต์ D4CBJ 570256 เป็นรุ่นท็อปนะ Grand Starex VIP Black นะจ๊ะ ของฮุนไดรัตนาธิเบศนะครับไมล์แท้แน่นอนนะฮะเช็คศูนย์ให้เรียบร้อยนี่มีลงให้ก็โอเค นะล่าสุดก็เข้าไปที่ 33,000 โลนะครับ อันนี้คือล่าสุดตอนนี้ 40,000 กว่าก็ถึงรอบพอดีเดี๋ยวก่อนปล่อยรถเข้าฮุนไดใกล้ๆเต็นท์เราให้คันนี้มีเล่มทะเบียนและเรียบร้อยนะครับ ปีผลิต 2018 นะครับป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนนี่ 2019 เลยสีดำมุกนะฮะเลขตัวถัง MHXWF แล้วก็ JJ 316344 เครื่องยนต์ D4CBJ 570256 ดีเซล 4 สูบ 2,500 cc 175 แรงม้า ลองขับกันเลยนะข้อจำกัดอย่างหนึ่งของ Grand Starex ด้วยความที่มันมีเคาน์เตอร์บาร์ด้านหลังคนขับเนี่ยมันทำให้มันเอนลงไปได้ไม่เยอะเท่า H1 นะฮะมันเอนได้แค่นี้ก็ถอยได้แค่นี้นะฮะก็จะ fix ตำแหน่งนิดนึงนะฮะถ้าใครตัวยาวๆอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะแต่ก็พอได้นะพอได้ไม่ถึงกับสั้นมากโอเคได้อยู่อยู่ท่านี้เดี๋ยวถอยไปก่อนนะฮะถอยไปก่อนมีกล้องให้ท่านในตัวเรียบร้อยนะฮะแบบนี้ ถอยไปก่อนปั๊บ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้นะครับพวงมาลัยก็ถือว่ายังแน่นยัง firm กระชับจับแล้วมั่นใจ นะครับ ถือว่ากำลังดีน้ำหนักพวงมาลัยโอเคเลยนะไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับพละกำลังเนี่ยสุดอยู่แล้ว175แรงม้าโอ้ยพุ่งใช้ได้เลย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็เอาออกต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยนะครับขับมันมากพุ่งมากเบรกก็ยังแน่นใช้ได้ช่วงล่างยังนุ่มมากนะครับวงเลี้ยวกันบ้างนะครับ รถตู้ยาวๆแบบนี้ดูซิจะรอดไหมกับการกลับรถในพื้นที่แคบๆอย่างนี้ นะฮะไปแล้ว ป๊าบ ป๊าบไปแล้ว ต้องโยกไหมดูก่อนมาลุ้นกันนะฮะเฮ้ยแคบ เฮ้ยวงเลี้ยวแคบมาก เฮ้ยไม่แพ้รถ SUV ไม่แพ้รถเก๋งเลยนะฮะตอนแรกนึกว่าจะแบบต้องโยกไม่ต้องโยกเลยดูดิ เฮ้ยเหลือเชื่อ นี่กระบะบางคันนี่เรายังต้องโยกนะฮะ อันนี้รถตู้นี่วนกันแบบง่ายๆเลยเหลือๆเลย วงเลี้ยวแคบมากนะครับใช้ได้เลยความคล่องตัวยังสุดยอดด้วยนะฮะ โอ้โหบอกเลยคุ้มจริงๆนะใครที่กำลังมองหารถตู้ครอบครัว7ที่นั่งซื้อไว้ติดบ้านนะคุ้ม นะใครมีรถเก๋งแล้วรถ SUV แล้วลองเอาตัวนี้ไปเพิ่มอีกคันหนึ่งนะเผื่อไว้ใช้ท่องเที่ยวใช้ออกต่างจังหวัดขับเดือนละคันก็เฮ้ยขับเดือนละวันก็คุ้มแล้วนะออกห้างตั้งเกือบ2.4 ล้านอ่ะวันนี้บอกเลยราคาหายไปเกินครึ่งกับไมล์แค่ 40,000 ไปดูราคากันเลย HYUNDAI GRAND STAREX นะครับสุดยอดรถตู้ครอบครัว 7 ที่นั่งในสไตล์รถตู้ VIP อีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard หรือว่า Vellfire ตัวนี้บอกเลยราคาถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะราคาตัวนี้คือตัวท็อปหรือรุ่น VIP นั่นเองออกห้างป้ายแดงนะ 2,399,000 บาทวันนี้ Walk in หน้าร้านนะเราตั้งขาย 1,119,000 บาทโอ้ยแค่นี้ก็ถูกไปเกินครึ่งแล้วนะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 1,099,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 999,000 บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะ คันนี้เราแถมฟรีให้ค่าจัดค่าโอน และฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกโอ้โหเรียกว่าใครจัดไฟแนนซ์นี่คุ้มสุดๆเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียค่าดำเนินการ ไม่ต้องเสียค่าจัดค่าโอนเพิ่ม ไม่ต้องเสียค่าประกันภัยชั้น 2 บวกเพิ่มด้วยนะฮะ จัดเท่าไหร่ดาวที่เหลือเท่านั้นเลย โอ้โห คุ้มจริงๆอ่ะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ มี warranty ให้ท่านด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เอาเข้าศูนย์ฮุนไดให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยตัวท็อปไมล์น้อย 40,000 โล ใครพลาดแล้วเสียใจแน่นอนนะฮะ ไม่ได้มาบ่อยๆนะไมล์40,000 โล นานๆจะหลุดมาทีนะ รีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ที่สถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com